สวัสดีครับ คนคุยข่าวสุดสัปดาห์เราเริ่มต้นด้วยคนละครึ่งพลัส สองห้าหกแปด นะครับ ซึ่งก็จะเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนผู้ใช้สิทธิ์นะครับ ท่านก็ใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ซึ่งท่านก็ต้องเติมเงินเข้าไปในแอปเป๋าตังของท่านนะครับโดยเข้าไปที่แอปเป๋าตังเนี่ยจะมีคำว่าเติมเงินอยู่ จากนั้นท่านก็กดเข้าไปที่เติมเงิน แล้วก็ทำการ คัดลอกหมายเลขในการเติมเงิน หรือว่า คิว อาร์ Code ในการเติมเงิน จากนั้นก็เซฟเก็บไว้และไปเปิดในธนาคารที่ท่านมีอยู่ และก็ทำการเติมเงินเข้ามาในแอปเป๋าตังนะครับ เวลาใช้จ่ายก็เปิดแอปเป๋าตังสแกนใช้จ่ายกับร้านค้า ซึ่งร้านค้าเนี่ยเขาก็จะใช้แอปถุงเงินในการรับเงินรับการสแกนจากท่านนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยทางรัฐบาลโดยท่านรองโฆษกรัฐบาลนะครับ คุณอัยรินทร์พันฤทธิ์นะครับ ก็ออกมาเน้นย้ำว่าขอให้ประชาชนใช้จ่ายตามหลักเกณฑ์ตามกติกาตามเงื่อนไขนะครับ ห้ามมีการขายสิทธิ์คนละครึ่งพลัสอย่างเด็ดขาดนะครับ หากตรวจพบเนี่ยเป็นการกระทำผิดฐานฉ้อโกงนะครับ มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ รวมถึงถูกระงับสิทธิ์ไม่ให้เข้าร่วมโครงการอื่นๆของรัฐนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ เพราะว่าคนละครึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการตรวจพบการขายสิทธิ์กัน ซึ่งถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายนะครับ มีโทษหนักถึงจำคุกเลย ก็ระมัดระวังกันไว้รวมถึงการใช้จ่ายก็ขอให้ใช้จ่ายกันตามจริง อย่ามีการแลกสิทธิ์เป็นเงินสดนะครับ หรือว่ามีการสแกนจ่ายเกินราคาแล้วให้เงินสดในการตอบแทนกัน ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะมีระบบตรวจสอบ หากตรวจพบการใช้จ่ายผิดปกติของประชาชนรวมถึงร้านค้าที่รู้เห็นเป็นใจ ก็จะมีความผิดทั้งสองฝ่ายนะครับ ก็จะมีโทษตามกฎหมาย ก็ฝากแจ้งเตือนเน้นย้ำกันไว้นะครับ ซึ่งการใช้จ่ายคนละครึ่งพลัสเนี่ยก็จะเริ่ม ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ กติกาสำคัญอย่างหนึ่งก็คือผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ย ยี่สิบ ล้านคนเนี่ยท่านต้องใช้จ่ายครั้งแรกอย่างน้อยหนึ่งครั้งภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนก่อนนะครับ ถ้าภายใน สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนี่ยยังไม่มีการใช้จ่าย แม้แต่ครั้งเดียวท่านจะถูกยกเลิกสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้น ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายนใช้ไปก่อนหนึ่งครั้ง สิบ บาท ยี่สิบ บาทได้หมดเพื่อแสดงตนว่าท่านจะใช้สิทธิ์คนละครึ่งพลัสจากนั้นท่านก็วางแผนใช้สิทธิ์ได้ตามสะดวกของท่านเลยหากไม่ใช้สิทธิ์อย่างน้อยครั้งแรกภายใน สิบเอ็ด พฤศจิกายนท่านจะถูกตัดสิทธิ์นะครับอันนี้ก็ฝากแจ้งเตือนให้ระมัดระวังกันไว้และก็ปฏิบัติตามเงื่อนไขนะครับซึ่งในส่วนของร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสนั้นก็ยังสามารถไปลงทะเบียนเพื่อเป็นร้านค้าได้อย่างต่อเนื่องจนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับคือณตอนนี้เนี่ยในส่วนของประชาชนเนี่ยสิทธิ์ก็อาจจะเต็มแล้วก็เดี๋ยวรอรอบเก็บตกต่อไปตามที่จะมีการประกาศมาเป็นระยะระยะส่วนร้านค้าเนี่ยก็ยังสามารถลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์รับการใช้จ่ายคนละครึ่งได้นะครับซึ่งบางคนถามว่าเป็นเจ้าของร้านค้าสมมติผมเนี่ยเป็นเจ้าของร้านขายกาแฟ ผมสามารถลงทะเบียนทั้งในส่วนของร้านค้าและประชาชนผู้ใช้จ่ายได้ไหมคำตอบคือได้นะฮะถ้าท่านเป็นเจ้าของร้านค้าเนี่ยท่านก็ลงทะเบียนในส่วนของการเป็นร้านค้าได้และลงทะเบียนในส่วนของการเป็นประชาชนผู้ใช้สิทธิ์ซึ่งท่านไปใช้จ่ายร้านอื่นได้เช่นเดียวกัน นะครับซึ่งร้านค้าเนี่ยก็แน่นอนนะครับเป็นร้านขายเครื่องดื่มอาหารนะฮะของกินของใช้รวมถึงร้านที่ให้บริการก็สามารถเข้าร่วมได้ไม่ว่าจะเป็นร้านทำผมทำเล็บร้านนวดร้านสปารวมถึงบริการขนส่งสาธารณะต่างๆรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างสามล้อตุ๊กตุ๊กแท็กซี่รถโดยสารต่างๆรถไฟฟ้าสามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสได้ทั้งหมดเลย นะครับซึ่งร้านค้าแน่นอนต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทยก่อน ก็ไปเปิดบัญชีจากนั้นก็ไปติดต่อโดยตรงได้ที่ธนาคารกรุงไทยที่อยู่ใกล้บ้านของท่านนะครับและกิจการบางประเภทเนี่ยก็อาจจะต้องมีผู้นำชุมชนหรือว่าเจ้าที่รัฐเนี่ยเซ็นกำกับรับรองด้วยว่าท่านดำเนินกิจการนั้นจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้นะครับร้านค้ายังสามารถไปลงทะเบียนเป็นร้านค้าคนละครึ่งพลัสได้จนถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้นะครับก็คือไม่มีการกำหนดจำนวนนะครับถ้าไปดูข้อมูลคนละครึ่งครั้งก่อนๆเนี่ยมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการเนี่ยเป็นล้านร้านค้าเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นหลายแสนร้านค้าแล้วก็ยังคงทยอยรับร้านค้าอย่างต่อเนื่อง นะครับก็ฝากกันไว้บางคนถามว่าเป็นร้านอ่าอย่างสมมติชานมไข่มุกหรือว่าร้านซูชิไปซื้อแฟรนไชส์เขามา แบบนี้เข้าร่วมได้ไหมเข้าร่วมได้นะครับไม่เกี่ยวกันขอเพียงเป็นร้านค้ารายย่อยที่อยู่ในชุมชนนะครับก็สามารถไปสมัครเข้าร่วมโครงการได้ท่านจะเป็นร้านค้าเองหรือไปซื้อแฟรนไชส์เขามาท่านมีสิทธิ์ลงทะเบียนเป็นร้านค้าคนละครึ่งพลัส นะครับก็ฝากไว้ตามนี้เลยนะครับและถามว่าอีกบางคนคือ อาจจะลืมไปแล้วหรือว่าเพิ่งมาสมัครเป็นร้านค้าคนละครึ่งเนี่ยถามว่าร้านค้าเนี่ย จะได้เงินเมื่อไหร่ นะครับก็คืออย่างนี้ครับคือการใช้จ่ายคนละครึ่งพลัสในแต่ละวันเนี่ยเขาจะตัดรอบที่ห้าทุ่มของทุกวัน อย่างสมมติห้าทุ่มวันนี้ก็จะไปประมวลผลตลอดทั้งวันว่าวันนี้เนี่ยร้านของท่านเนี่ยขายของคนละครึ่งได้จำนวนเงินเท่าไหร่ อย่างสมมติตลอดทั้งวันนี้ตัดเวลาห้าทุ่มท่านขายของได้จากโครงการคนละครึ่งเนี่ยจากการรับเงินผ่านแอปถุงเงินเนี่ยเป็นเงิน สองพัน บาท เงิน สองพัน บาทเนี่ยท่านจะได้รับแบ่งออกเป็นสองช่วง ช่วงที่หนึ่งก็คือครึ่งหนึ่งก่อน หนึ่งพัน บาทจะได้ในช่วงเวลาตีสอง อ่าปิดรอบห้าทุ่มพอเวลาสองนาฬิกาหรือว่าตีสองท่านจะได้รับครึ่งหนึ่งก่อนอย่างที่บอกสมมติห้าทุ่มเนี่ยตัดรอบวันนี้ขายของได้ สองพัน บาทพอเวลาตีสองเงิน หนึ่งพัน บาทจะโอนเข้าบัญชีกรุงไทยของท่าน และอีกครึ่งหนึ่งก็คืออีก หนึ่งพัน บาทจะได้รับตอนห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป ก็จะเป็นแบบนี้ทุกวันเงินเข้าวันต่อวันแต่ว่าเขาต้องไปประมวลผลและโอนให้กับร้านค้า ก็คือเงินจะเข้าบัญชีทุกวันตีสองเป็นต้นไป ครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป ตามนี้เลยสำหรับร้านค้านะครับแล้วก็มีคำถามอีกว่าถ้าสมมุติเป็นร้านค้าคนละครึ่งเนี่ยถ้าจะ ทำ คิว อาร์ Code และทำป้ายให้ลูกค้าสแกนเนี่ยเหมือนขายของทั่วไปแบบนี้ทำได้ไหม คำตอบคือไม่ได้นะฮะเพราะว่า คิว อาร์ Code ของคนละครึ่งเนี่ยมีการจำกัดเวลาในการสแกนจ่ายเงินเพราะฉะนั้นถ้าท่านไปปริ้นออกมาแล้วไปทำเป็นกระดาษไปทำเป็นป้ายให้ลูกค้าสแกนเนี่ยแบบเนี้ยมันจะหมดอายุซะก่อน เพราะว่าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยก็ซื้อของในราคาไม่เท่ากันบางคนซื้อยี่สิบ บางคนห้าสิบ บางคนหนึ่งร้อยเพราะว่าร้านค้าคนละครึ่งเนี่ยอย่างสมมติมีคนมาซื้อของท่านหนึ่งร้อยบาทร้านค้าต้องเปิดแอปถุงเงินและกดจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทและถึงจะมีการสร้าง คิว อาร์ Code เพื่อให้ประชาชนคนซื้อมาสแกนหนึ่งร้อยบาทนะฮะร้านค้าเป็นคนใส่ตัวเลขนะครับประชาชนไม่ได้เป็นคนใส่ตัวเลขเพราะฉะนั้นถ้าจะติดทำป้าย คิว อาร์ Code ไม่สามารถทำได้เพราะ คิว อาร์ Code นั้นมีเวลาจำกัด ก็ฝากไว้ตามนี้เลยต้องสร้าง คิว อาร์ Code ครั้งต่อครั้งสำหรับร้านค้าที่จะรับเงินคนละครึ่งถ้าวันหนึ่งมีลูกค้ามาซื้อของท่านหนึ่งร้อยคนท่านก็ต้องสร้าง คิว อาร์ Code หนึ่งร้อย ครั้งครั้งต่อครั้งคนต่อคนสำหรับ คิว อาร์ Code ในการสแกนรับเงินคนละครึ่งนะครับตามนี้เลยไม่ยุ่งยากแป๊บเดียวกดสองที คิว อาร์ Code ขึ้นมาเลยลูกค้ากดสแกนปั๊บเงินเข้าและเงินจะเข้าบัญชีตีสองกับห้าโมงครึ่งของอีกวันถัดไปตามนี้เลยสำหรับร้านค้านะครับติดขัดประการใดก็เชิญไปติดต่อสอบถามโดยตรงได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาที่อยู่ใกล้บ้านของท่าน นะครับสรุปอัปเดตล่าสุดตามนี้เลยสำหรับคนละครึ่งพลัสนะครับส่วน รอบสองจะมีอีกไหมน่าจะมีนะฮะเพราะว่าท่านนายกอนุทินก็ยืนยันมาแล้วว่าผลตอบรับดีนะครับก็น่าจะมีในเฟสที่สองเพียงแต่ว่าเดี๋ยวรอในเฟสที่หนึ่งเรียบร้อยก่อนก็จะมาดูว่าในเฟสที่สองจะเป็นไปในรูปแบบไหนจะมีการเพิ่มสิทธิ์จาก ยี่สิบ ล้านคนในเฟสที่หนึ่ง เพิ่มอีกไหมหรือว่าจะเป็นจำนวนเงินต่อยอดหลังจากจบเฟสที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวต้องดูการประมวลผลว่าแบบไหนถึงจะไปเกิดประโยชน์กับระบบเศรษฐกิจมากที่สุดรัฐบาลก็จะเดินหน้าไปตามนั้นแต่ว่าค่อนข้างชัวร์ที่จะมีแน่นอนสำหรับคนละครึ่งพลัสเฟสสอง นะครับไปดูเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยก็จะมีการเตรียมพร้อมในการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ทั้งคนที่มีบัตรเดิมอยู่แล้วและคนที่ยังไม่มีบัตรแต่ว่าล่าสุดเนี่ยท่านปลัดกระทรวงการคลังคุณลวรณแสงสนิทก็ออกมายอมรับว่าอาจจะทำระบบไม่ทันสำหรับการเปิดลงทะเบียนในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเนื่องจากต้องมีการเก็บข้อมูลมีการประมวลผลมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์การคัดกรองให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันมากที่สุดเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องใช้เวลาอาจจะทอดเวลาไปอีกสักนิดหนึ่งแต่คาดว่าจะสามารถเปิดลงทะเบียนได้ในช่วงต้นปีหกเก้าก็คือเลื่อนไปอีก สองถึงสาม เดือนอาจจะเป็นเดือนมกราคมหรือว่าเดือนกุมภาพันธ์ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็รออีกนิดนึงสำหรับการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ซึ่งคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วเนี่ยก็ใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องจนกว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนและเริ่มใช้บัตรใหม่ ส่วนคนที่ยังไม่มีบัตรก็รอนิดหนึ่งนะครับเพราะเดี๋ยวเขาจะมีการปรับปรุงหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับแล้วก็จะให้ลงทะเบียนเริ่มใหม่ทั้งหมดทั้งคนที่มีบัตรเดิมอยู่แล้วและคนที่ยังไม่มีบัตรนะครับก็เรียกว่าล้างไพ่ใหม่ทั้งหมดมีการปรับหลักเกณฑ์ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันมากที่สุดนะครับส่วนบัตรเดิมก็เดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ได้บวกเพิ่มเงินซื้อของอีกแปดร้อยห้าสิบบาทและเดือนธันวาคมได้บวกเพิ่มเงินซื้อของอีกแปดร้อยห้าสิบบาทโดยสรุปก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้เนี่ยจะได้วงเงินซื้อของเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมได้วงเงินซื้อของอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ส่วนวงเงินอื่นๆก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับสรุปตามนี้เลยอัปเดตล่าสุดสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเอาละครับช่วงนี้พักก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยข่าวกันต่อในเรื่องของมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวนะครับช่วงนี้พักก่อนครับ
คนละครึ่ง plus รัฐให้เราอีกครึ่ง เพิ่มอีกห้า plus รัฐจัดให้จนอึ้งคนละหนึ่งนะรัฐจะให้อีกหนึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง plus
อยากกินอยากช็อปไม่ต้องกลัวแพงเพราะรัฐช่วยแบ่งให้เราครึ่งหนึ่งเขาให้วันละสองร้อยส่วนใครใช้น้อยเขาก็ไม่ว่าร้านน้าร้านป้าเงินธงฟ้าแผงลอยแผงจมลูกชิ้นกลมกลมไม่ว่าจะเป็นลูกอมหรือว่าจะเป็นยาดมจัดให้คมคมคนละครึ่งคนละครึ่ง
อันหนึ่งสองสามถ้าใครพร้อมแล้วฟังให้ดีๆ ร้านค้าทั่วไปเตรียมลงทะเบียนในวันที่ สิบห้า ตุลาหกแปด บุคคลทั่วไปจะต้องทำยังไง ก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปเป่าตังภายในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใช้ได้เมื่อไหร่
ยี่สิบเก้า ตุลา สองห้าหกแปด
จนถึงวันไหนอ่ะ
สามสิบเอ็ด ธันวา สองห้าหกแปด
แล้วใช้ยังไง
ผ่าน G Wallet แอปเป่าตัง
มีให้ใช่ไหม
วันละสองร้อย
โอเค รู้เรื่อง
จ้า
คนละครึ่งที่ไม่เหมือนเดิมเพิ่มเติมจากภาครัฐ
คนละครึ่งที่ไม่เหมือนเดิมเพิ่มเติมอีกห้า plus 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 ชอบกินเที่ยวเพลินจากคนละครึ่ง plus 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 คุ้มมากกว่าเดิมจากคนละครึ่ง plus คนละครึ่ง plus รัฐให้เราอีกครึ่ง เพิ่มอีกห้า plus รัฐจัดให้จนอึ้งคนละหนึ่งนะรัฐจะให้อีกหนึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง plus คนละครึ่ง plus รัฐให้เราอีกครึ่ง เพิ่มอีกห้า plus รัฐจัดให้จนอึ้งคนละหนึ่งนะรัฐจะให้อีกหนึ่ง คนละครึ่งคนละครึ่ง plus
กลับมาแล้วจ้า กับโครงการคนละครึ่ง แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม
เพราะนี่คือคนละครึ่งพลัสที่รัฐช่วยมากขึ้น
อิ่มช็อป เที่ยว ได้ทุกวัน
กดรับสิทธิ์ได้เลยในแอปเป๋าตังวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคมนี้
เริ่มใช้สิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
คนละครึ่งพลัส
เติมพลังให้เศรษฐกิจไทย เดินหน้าพร้อมกันทั้งประเท
เดินหน้าพร้อมกัน ทั้งประเทศ
ศ
พร้อมแล้วฟังให้ดีๆ ร้านค้าทั่วไปเตรียมลงทะเบียนในวันที่ สิบห้า ตุลา หกแปด บุคคลทั่วไปจะต้องทำยังไง ก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปเป่าตังภายในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ล่าสุดคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศเพิ่มเติมอีก ห้า มาตรการนะครับ มาตรการที่หนึ่งก็คือมาตรการภาษีสำหรับบุคคลธรรมดาเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวให้บุคคลธรรมดานำค่าที่พักในโรงแรมค่าที่พักโฮมสเตย์ไทยหรือค่าที่พักในสถานที่พักที่ไม่เป็นโรงแรมและค่าบริการของร้านอาหารที่จ่ายให้แก่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมถึง สิบห้า ธันวาคมนี้ในการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศสามารถนำมาหักลดหย่อนค่าใช้จ่ายจำนวนไม่เกิน สองหมื่น บาทตามจำนวนที่จ่ายจริงดังนี้นะครับก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ค่าที่พักหรือค่าบริการของร้านอาหารที่จ่ายให้แก่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มและได้รับใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบที่อยู่ในรูปแบบกระดาษหรือในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หนึ่งจุดสอง ค่าที่พักหรือค่าบริการของร้านอาหารที่จ่ายให้แก่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มและได้รับใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปแบบที่อยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เท่านั้นเพิ่มเติมจากข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ได้อีกจำนวนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับการท่องเที่ยวเมืองรองที่ประกอบด้วยจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรอง ห้าสิบห้า จังหวัดและพื้นที่บางอำเภอใน สิบห้า จังหวัดนะครับสามารถหักลดหย่อนค่าใช้จ่ายตามข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง และหรือข้อ หนึ่งจุดสอง ได้ หนึ่งจุดห้า เท่าของจำนวนที่จ่ายจริงคือลดหย่อนได้สูงสุด สามหมื่น บาทนะครับมาตรการที่สองมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนนิติบุคคลการจัดอบรมสัมมนาภายในประเทศให้บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ได้จ่ายค่าห้องสัมมนาค่าห้องพักค่าขนส่งหรือรายจ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องกับการอบรมสัมมนาภายในประเทศที่จัดให้แก่ลูกจ้างและค่าบริการของผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวตามกฎหมายว่าด้วยธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์เพื่อการอบรมสัมมนานั้นตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาถึง สิบห้า ธันวาโดยจ่ายให้แก่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มและได้รับใบกำกับภาษีแบบเต็มรูปที่อยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์เว้นแต่ค่าขนส่งจะจ่ายให้แก่ผู้มิใช่ผู้ประกอบการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มก็ได้แต่ต้องได้รับที่อยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์สามารถหักรายจ่ายดังกล่าวได้ดังนี้นะครับก็คือ สองจุดหนึ่ง หักรายจ่ายได้สองเท่าของรายจ่ายตามที่จ่ายจริงสำหรับการอบรมสัมมนาที่จัดในจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรอง สองจุดสอง หักรายจ่ายได้ หนึ่งจุดห้า เท่าของรายจ่ายตามที่จ่ายจริงสำหรับการอบรมสัมมนาที่จัดในท้องที่อื่นนอกจากท้องที่ตามข้อ สองจุดหนึ่ง สองจุดสาม ในกรณีที่การจัดอบรมสัมมนาครั้งหนึ่งเกิดขึ้นในท้องที่ตามข้อ สองจุดหนึ่ง และ สองจุดสอง ต่อเนื่องกันให้หักรายจ่ายที่สามารถแยกได้โดยชัดแจ้งว่าเกิดขึ้นในท้องที่ใดตามข้อ สองจุดหนึ่ง หรือข้อ สองจุดสอง แล้วแต่กรณีและให้หักรายจ่ายที่ไม่สามารถแยกได้โดยชัดแจ้งว่าเกิดขึ้นในท้องที่ใดได้ หนึ่งจุดห้า เท่าของรายจ่ายตามที่จ่ายจริง มาตรการที่สาม มาตรการเร่งรัดการเบิกจ่ายค่าใช้จ่ายด้านการฝึกอบรมประชุมสัมมนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งรัดการเบิกค่าใช้จ่ายด้านการฝึกอบรมประชุมสัมมนาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในส่วนของการพัฒนาบุคลากรของหน่วยงานไม่น้อยกว่าร้อยละหกสิบของวงเงินฝึกอบรมประชุมสัมมนาตั้งแต่เดือนตุลาคม หกแปด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม หกเก้า โดยให้พิจารณาดำเนินในเมืองท่องเที่ยวภายในประเทศโดยเฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวเมืองรองเป็นลำดับแรกนอกจากนั้นยังกำหนดให้การขับเคลื่อนมาตรการดังกล่าวเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดผลการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ สองห้าหกเก้า ของหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยขอความร่วมมือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นประสานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาจัดการอบรมสัมมนาในท้องถิ่นอื่นและให้รายงานผลการเบิกจ่ายดังกล่าวต่อคณะกรรมการติดตามเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณและการใช้จ่ายภาครัฐต่อไปพร้อมทั้งกระทรวงการคลังโดยกรมบัญชีกลางจะพิจารณาทบทวนความเหมาะสมของอัตราค่าเช่าที่พักและค่าอาหารสำหรับการจัดฝึกอบรมในประเทศเพื่อให้สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน มาตรการที่สี่มาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนการปรับปรุงโรงแรมที่พักให้บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลที่ประกอบกิจการโรงแรมสามารถหักรายจ่ายการต่อเติมเปลี่ยนแปลงขยายออกหรือทำให้ดีขึ้นซึ่งทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับกิจการโดยไม่ใช่เป็นการซ่อมแซมให้คงสภาพเดิมสองเท่าของรายจ่ายตามที่จ่ายจริงตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาหกแปด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาหกเก้า สำหรับทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับกิจการประกอบด้วยอาคารถาวรที่มีไว้ใช้ในการประกอบกิจการโรงแรมเครื่องตกแต่งหรือเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นส่วนประกอบและยึดติดกับอาคารเป็นการถาวรโดยให้หักรายจ่ายเท่าแรกเป็นค่าสึกหรอและค่าเสื่อมค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สินตามปกติและทยอยหักรายจ่ายเท่าที่สองเป็นระยะเวลา ยี่สิบ รอบระยะเวลาบัญชีในจำนวนที่เท่ากันทุกปีโดยเริ่มตั้งแต่รอบระยะเวลาบัญชีที่ได้เริ่มหักค่าสึกหรอและค่าเสื่อมราคาของทรัพย์สินนอกจากนี้รัฐบาลได้เตรียมแหล่งเงินสำหรับรองรับการปรับปรุงโรงแรมที่พักโดยธนาคารออมสินซึ่งอยู่ระหว่างเสนอคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาต่อไป และมาตรการที่ห้านะครับมาตรการขยายระยะเวลาการปรับลดอัตราภาษีสำหรับกิจการบันเทิงหรือหย่อนใจขยายเวลาปรับลดภาษีตามมูลค่าจากร้อยละสิบเป็นร้อยละห้าออกไปอีกหนึ่งปีโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่หนึ่งมกราคมถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกเก้าสำหรับกิจการบันเทิงหรือหย่อนใจประเภทที่ สิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่ง อาทิไนท์คลับดิสโกเทคผับบาร์ค็อกเทลเป็นต้นทั้งนี้กระทรวงการคลังโดยกรมสรรพสามิตได้มีการบูรณาการความร่วมมือกรมการปกครองให้ผู้ประกอบการมาจดทะเบียนสถานประกอบการเพื่อขยายฐานภาษีสรรพสามิตต่อไปนะครับนี่คือห้ามาตรการล่าสุดในการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาของคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับผมและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ